สวัสดีครับ SEVENONE ONLINE ครับวันนี้เป็นวันที่2ครับที่อยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เช้านี้ครับก่อนเข้าสนามผมเดินทางมาที่ศาลเจ้าพ่อพระปรงนะครับซึ่ง ชาวกบินทร์บุรีนะครับให้ความเคารพกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามแล้วนะครับช่วงเช้าเดินสำรวจสนามครับ มีการปรับปรุงใหม่จากเมื่อวานหลังจากซ้อมไปนะครับ ในยกสุดท้ายมีการปรับเปลี่ยนระนาดเล็กน้อยครับเพื่อทำให้ ปลอดภัยกว่าเดิมนะครับ วันนี้ก็ปกติครับเหมือนเมื่อวานนี้แต่สนามจะเรียบนะครับ ดูไปพร้อมๆกันครับ นี่เป็นลูกระนาดนะครับมีโค้งลายนอกลายในครับแล้วแต่ใครจะเลือกนะครับ ระนาดค่อนข้าง จะโหดทีเดียวนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสนามนะครับ ตอนเช้าอากาศดีมากๆครับมีลมเย็น
แต่เบนซ์น่ะไม่รู้เรื่องไอ้เนี่ยเป็นคนจัดการให้เบนซ์
นะครับ ช่วงเช้าครับพี่ๆทุกคนทีมงานในทีมนะครับ ทำการ จัดพีทกางเต็นท์กันนะครับข้างๆผมครับมีนักแข่งจากกัมพูชาครับ พากันมาด้วยนะครับ ตรวจสภาพครับ รถแข่ง หลังจากตรวจสภาพรถเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการประชุมนักแข่งครับเพื่อทราบกฎกติกาของการแข่งขันนะครับ
เสียงปรบมือให้กับป๋าเจ๋งนะครับ ผู้จัดนะครับ เจ๊หมูครับเจ๊หมูอยู่ไหนครับ เจ๊หมูอีกหนึ่งท่านครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ขอให้นักแข่งทุกท่านทุกทีมนะครับขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับ ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จทุกทีมทุกท่านเลยครับ ขอบคุณครับ
เริ่มทำการซ้อมยกแรกแล้วนะครับวันนี้ได้ทำการซ้อมทั้งหมด2ยกนะครับ รอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับ นี่เป็นการซ้อมของรุ่น MX2 Grade A ครับ
เอกสิทธิ์ฮันเรนนะครับหมายเลข1พลังเพชรจันทร์7ครับ17ยุทธาจรุนจานี่หมายเลข7หลุยส์ชวน ครับน้ำต่อ โอ้โห ดูนะครับการ เข้ามานะครับอย่าเข้ามานะครับ อันตราย
นี่เป็นการซ้อมยกที่2ครับในช่วงบ่ายของรุ่น MX2 เกรด A ครับเป็นยกสุดท้ายของการซ้อมวันนี้ครับ ครับวันนี้ก็ซ้อมเสร็จแล้วนะครับ2ยกนะครับมีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับ ก็สรุปโดยรวมครับวันนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับที่ เวลาอยู่ในกลุ่มผู้นำได้นะครับแล้วก็การปรับเซตรถ ระบบเครื่องยนต์ระบบโช้คอัพถือว่า โอเคมากๆเลยครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับจะแข่งจริงนะครับรุ่น MX2A นะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ครับแล้วพบกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ